ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Black and White กระชายสกัดตราทิปโก้
เอาแล้วคุณผู้ชมวันนี้ครับโหรถคันนี้หลายหลายคนรู้จักแน่นอน นี่คือ จี ดับเบิลยู เอ็ม นะฮะแท้งห้าร้อยนะครับโหสถานที่แบบนี้เราต้องเอารถดีๆมารีวิวให้คุณผู้ชมได้ดูกันแบบนี้เรามาดูกันดีกว่านะว่ารถคันนี้สวยหล่อเผ็ดเด็ดขนาดไหนแค่ข้างหน้านี่โหบอกเลยนะครับว่าโลโก้ของเขาเนี่ยพร้อมที่จะแปลงร่างตลอดเวลาเลยและรถคันนี้ครับคือ จี ดับเบิลยู เอ็ม Tank ห้าร้อยครับโหรถคันนี้สวยหล่อจริงๆเมื่อเช้าผมแอบเห็นนะพี่ๆทีมงานเขาขับมาคันนี้ใหญ่มากๆเราดูด้านหน้ากันดีกว่านะครับด้านหน้านี่โหกระจังหน้าของเขาชุบโครเมียมมาแบบนี้พร้อมแปลงร่างได้ทันทีนะฮะคันนี้นะโห สวยจริงๆสามารถทำได้ออกมาสวยได้มากขนาดนี้นะครับอ่ะเรามาดูด้านล่างกันดีกว่าตรงนี้ก็เป็นสปอยเลอร์นะครับไม่มีชุดแต่งใดๆเข้ามานะแต่ว่าจุดเด่นของเขาเนี่ยคือด้านหน้าตรงนี้เลย ใหญ่มากๆไฟแบบนี้เขาเรียกว่า แอล อี ดี Vision มุมมองที่เป็นแบบ แอล อี ดี นะครับแล้วก็มี Daylight ด้วยนะครับคันนี้ให้มาด้วยบอกเลยนะว่าไฟข้างหน้านี่เขาใหญ่โตมากๆนะเห็นคุณเห็นไหม Daylight น่าจะอยู่ตรงนี้นะครับ โอ้โหสวยจริงๆอ่ะเรามาดูด้านข้างกันดีกว่าไปดูด้านนู้นดีกว่าครับ โอ้โหนี่รัดมาให้เลยนะฮะสองหกห้า ห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ ทางข้างหน้าทางข้างหลังยี่สิบเต็มเหนียวกันไปเลย สำหรับ เอส ยู วี คันนี้นะครับก็คือโช้คอัพของเขาผมคิดว่าน่าจะเป็นถุงลมแต่ว่า เขาก็ยังให้โช้คปกติมาแต่ว่าไม่เป็นไรนะฮะเดี๋ยวเราไปลองขับกันดีกว่าว่าการขับขี่บนท้องถนนเนี่ยช่วงล่างเขาจะเป็นขนาดไหนอ่ะมาดูด้านหลังกันดีกว่าครับมา หลายๆคนชอบมากๆคือรถรุ่นอื่นจะไม่มีเลยนะครับคือเวลา เราจะขึ้นรถเนี่ยจะมีบันไดขึ้นมาให้ด้วยเนี่ยไม่เชื่อคุณผู้ชมลองดูนะนี่ ฮะเนี่ยเห็นหรือเปล่าโอ้โหสวยมากๆแต่ เนี่ย รถรุ่นอื่นจะต้องไปทำเพิ่มแต่ว่าแท้งห้าร้อยคันนี้ติดมาจากโรงงานแบบนี้เลยนี่เราสามารถแบบว่า เปิดประตูปุ๊บ สวัสดีครับนี่ยืนได้สามารถรับน้ำหนักได้เยอะอยู่นะคุณผู้ชมเยอะจริงๆ บอกเลยเนี่ยแล้วปิดปุ๊บเขาเข้าให้อัตโนมัติและด้านหลังของเจ้า จี ดับเบิลยู เอ็ม Tank ห้าร้อยคันนี้จุดเด่นของเขานั่นก็คือนี่เลยฮะ ล้ออะไหล่และมีโลโก้ของเขาตรงนี้นะครับเขาก็ยังเก็บทรงไว้แบบว่าแบบ adventure อะแบบ เขาเรียกว่าอะไรทรงคลาสสิกนะครับที่มันมีล้อรถหรือว่าล้ออะไหล่ที่อยู่ข้างหลังแบบนี้นะฮะแต่ที่สำคัญความไฮเทคของเขาคือ มีกล้องมองหลังตรงนี้คือมันเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยดีกว่าเป็น แอล อี ดี ยาวมาถึงข้างล่างเลยนะฮะ สวยจริงๆ เดี๋ยวเรามาดูข้างหลังกันดีกว่านะครับว่าจะกว้างขนาดไหนนะฮะ โอ้โห เราดูตรงบานประตูดีกว่าตรงนี้เป็นมือจับนะครับ โอ้กว้างมากตรงนี้มีที่ใส่ใส่ของด้วยมีสายไฟให้ต่อระบบไฟฟ้านะฮะตรงนี้นะครับนี่เขาเตรียมมาให้ด้วยเห็นไหมคุณผู้ชม รถยุคนี้นะครับเป็นรถยุคใหม่จริงๆแล้วข้างหลังจะไม่ใช่แบบนี้นะเราใช้มือดึงเองไม่ได้นะครับมันจะมีปุ่มอยู่ตรงนี้เราสามารถ ปรับเบาะขึ้นมานะฮะเป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะครับ นี่ดูสิ โอ้โห ขึ้นมาได้ทั้งสองด้านเลย นะผมมาให้ดูก่อนแค่ข้างเดียวนะฮะ นี่โอ้โหตรงนี้ ก็เป็นที่นั่งนะครับนี่เป็นที่วางหัวนะเอาล่ะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปดูภายในกันบ้างดีกว่าว่า interior เขาจะสวยขนาดไหนแต่ว่าคันนี้มีประตูดูดนะ ไปชมกันครับ การขึ้นรถมาอยู่หลังพวงมาลัยของเขาแท้งห้าร้อยคันนี้บอกเลยว่ามันเป็นรถที่ feel เหมือนรถยุโรปอะแต่ว่าในรถรถจีนคันนี้มันทำได้ดีจริงๆด้วยด้วยอารมณ์ด้วยพวงมาลัยตรงนี้เราเราจับดูมันเหมือนรถยุโรปจริงๆนะแล้วก็ texture ต่างๆ interior ต่างๆภายในรถเนี่ยคุณลองดูสิเนี่ยมันมีลายไม้นะฮะ มันมีลายไม้ให้ความรู้สึกว่าเราขับรถหรูอยู่อะ และตรงจอ แอล อี ดี ตรงนี้เขาให้มาใหญ่มากนี่ สิบสี่จุดหก นิ้วนะคุณไถได้เลยเนี่ยแล้วรองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto นั่นเองนะครับรองรับทั้งหมดเลยสามารถปรับได้หลายอย่างมากๆตรงนี้และตรงหน้าปัดไมค์ตรงนี้นะเป็น แอล อี ดี แต่ไม่สามารถสัมผัสได้นะเขาให้มาถึงเนี่ย สิบสองจุดสาม เลยนะจะบอกให้ตรงนี้นะครับจอหน้าปัดแอร์ตัวนี้เขาให้นาฬิกามาด้วยเนี่ยคุณผู้ชมเห็นปะ เลื่อนถ้าไม่ชาร์จก็เลื่อนปิดแบบนี้ได้ เรามาดูเบาะที่นั่งกันบ้างดีกว่าถามว่าสบายไหมสำหรับรถคันนี้นะครับรถคันนี้ เป็นเบาะ Nappa นะเป็นหนัง Nappa นะครับที่มีรูระบายอากาศสามารถนั่งลงไปแล้วแบบมีลมออกมาทางเบาะได้ด้วยนะเนี่ยเปิดแอร์ที่เบาะได้ด้วย กดตรงนี้นะครับแล้วก็ ผิวสัมผัสการนั่งนี่คือสบายมากจริงนอกจากนั่งสบายมีที่นวดและก็มีเครื่องเสียงที่ดีแล้วอะ ทัศนวิสัยข้างหน้าก็ดีแล้วแต่บนหลังคาเราก็สามารถดูดาวได้เหมือนกันนะจ๊ะนี่ นี่เขาเป็นแบบว่าสลูปทั้งบานเลยนะเพื่อนๆใหญ่จริงๆนี่เปิดได้ด้วยแบบนี้ โอ้โห รถคันนี้มันเหมาะสำหรับที่จะเดินทางไกลแล้วก็ออกต่างจังหวัดจริงๆนะครับ จริงๆแล้วรถคันนี้เนี่ยมันมีระบบความปลอดภัยเยอะมากๆนะนี่เนี่ยเห็นไหม เนี่ย มันพวงมาลัยจะดึงเองแต่ถ้าใครไม่ชอบกับการขับขี่แบบนี้นะครับก็สามารถปิดในระบบได้พูดถึงนะฮะทัศนวิสัยดูต่างๆนะครับผมมองว่า ขับได้ดีฮะ มันเป็นรถที่ น่าใช้มากๆนะแล้วก็สามารถขับออกต่างจังหวัดได้แรงส่งแรงเร่ง ทำได้ดีเลยทีเดียวนะครับและช่วงล่างของเขาเนี่ยหลังจากเมื่อกี้ที่ผม ขับมาสักพักนึงแล้วเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าลองขับมาสักพักหนึ่งนะครับก่อนที่จะอยากจะเล่าให้กับคุณผู้ชมฟังว่าเออ ช่วงล่างของเขาก็ใช้ได้พอสมควรเลยนะครับไม่ได้แบบว่าโยกเยกคือหลายๆคันรถ พี พี วี หลายๆคันเนี่ย อาจจะเป็นรถคันที่แบบคันใหญ่ทรงใหญ่ๆก็อาจจะมีความแบบ โคลงเคลงบ้างแต่อันนี้ไม่มีเลยนะฮะแล้วผมอยากจะบอกว่าระบบความปลอดภัยมีเยอะมากจริง เวลาเราจะเลี้ยวเวลาเราจะไปทางไหนเนี่ยคือก็จะมี กล้องบอกตลอดอย่างที่บอกไปในช่วงช่วงต้นรายการนะครับอย่างรถคันนี้ก็จะมีกล้องรอบคันเลยเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวหรือว่าเราจอดถอยหรือว่าเราเปลี่ยนเลนต่างๆนานานะฮะก็จะมีระบบการเตือนภัยเยอะมากพอสมควรเลยนะครับเหมาะสำหรับคุณผู้หญิงนะครับที่เป็นแม่บ้านหรือว่าผู้ใหญ่หลายๆคนนะครับ คุณป้าคุณอาหรือว่าวัยรุ่นที่มีอายุประมาณหนึ่งสมมติว่าวัยรุ่นอย่างผมเนี่ยก็สามารถขับได้เหมือนกันนะฮะแต่ผมไม่อาจจะแบบ มีข้อจำกัดอยู่นิดนึงนะครับสำหรับรถรุ่นนี้นะฮะอาจจะเป็นเครื่องที่ เครื่องที่ใหญ่พอสมควรแล้วครับแล้วก็มีแบตเตอรี่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยผมอาจจะเกรงว่าเออเวลาเราขับอยู่ที่สุขุมวิทหรือว่าขับในเมืองเนี่ยมันอาจจะคันใหญ่เกินไป หรือการเลี้ยวจอดยาก อะไรแบบนี้ผมว่าการขับขี่เบื้องต้นณวันนี้เนี่ยผมมีความรู้สึกว่า ขับได้ดีเลยทีเดียวนะครับช่วงล่างโอเคมีโหมดการขับขี่ทั้งหมด สิบเอ็ด โหมดคุณปรับได้เลยนะครับคุณจะปรับแบบไหนหรือว่าถ้าเป็นโหมดที่ สิบสอง คุณสามารถ individual ก็ได้ทำเองก็ได้นั่นเองครับสำหรับเจ้า จี ดับเบิลยู เอ็ม คันนี้บอกได้เลยนะครับว่าน่าใช้จริงๆครับ เรื่องแรกเลยนะครับเรื่องสมรรถนะในการขับขี่นะครับผมบอกได้เลยว่า มันเป็นรถที่ขับง่ายแล้วก็มีแรงต้นและก็มีแรงปลายคือสามารถขับใช้งานได้สะดวกสบายมีการเหยียบแซงได้สบายมากๆแต่เวลาเราขับรถออกต่างจังหวัดแบบนี้ผมว่ามันโอเคนะแต่ถ้าเราใช้รถแบบนี้รูปร่างแท้งใหญ่ๆแบบนี้อยู่ในเมืองสมมติคุณผู้ชมลองคิดดูนะขับอยู่แถวแถวสุขุมวิทอะแล้วมีวินมอไซค์มาอยู่แถวข้างล่างและเซ็นเซอร์ก็แบบบอกเป๊ะๆๆคือมันเป็นสิ่งอะไรที่จะลำบากนิดนึงแต่ว่าถ้าเกิดออกต่างจังหวัดหรือว่าเดินทางไกลมีครอบครัวมีคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายมีลูกๆหลานๆก็สามารถขับคันนี้ได้อย่างสบายเลยทีเดียวแต่ถามว่าเรื่องราคาผมคิดว่าอาจจะแรงไปนิดนึงแต่ว่า ด้วย การสมเหตุสมผลที่เขาใส่มาให้ในรถคันนี้ผมมองว่าน่าจะเป็นอะไรที่สมเหตุสมผลให้คุณผู้ชมลองไปชั่งใจดูแล้วกันนะครับสำหรับแท้งห้าร้อยคันนี้นะครับ รถครอบครัวใหญ่ขวัญใจ adventure ลองไปชั่งใจกันดูนะครับว่าจะเหมาะกับคุณหรือเปล่านะครับในช่วงหน้าครับคันโปรดคนดังจะเป็นใครนั้น ไปชมกันเลยครับ